สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ 16-30 กันยายน มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีพิจิกค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ 15 วันสั้นๆนะคะของเดือนกันยา ใครทราบตำแหน่งดาวศุกร์ว่าอยู่ราศีพิจิกก็ดูได้เช่นกันนะคะ อีกหนึ่งช่องทางเลือกค่ะ หรือดูลัคนาก็ได้เช่นกันค่ะนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าชาวพิจิกจะเป็นยังไงบ้าง ตำแหน่งคู่รักและครอบครัวจะไม่ได้ทายปัญหาแตกแยกนะคะ จะทายแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ พยายามบอกทุกคลิปค่ะ เพราะว่าบางคลิปนะคะ บางคลิปอาจจะมีผู้ฟังเข้ามาฟังใหม่นะคะ ก็เลยต้องบอกทุกคลิป โอเคค่ะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าชาวพิจิกจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวพิจิกคะ ในครอบครัว นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งคู่รัก นะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังปัญหาของ ผู้ใหญ่ นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าไม่ใช่ผู้ใหญ่ แต่คุณอาจจะมีเรื่องของงานที่คุณจะต้องรู้สึกว่าฉันจะต้องทำจริงจังขึ้นมาสักทีนึงแล้วนะคะ แต่มันอาจจะติดปัญหาติดขัดติดปัญหาในเจรจาอะไรประมาณแบบนั้นช่วงนี้นะคะ ของชาวพิจิก แต่เรามองว่าคุณอาจจะ ตั้งใจอะเรามองว่าคุณตั้งใจอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งมากกว่านะคะ แต่มันเหมือนกับว่าเฮ้ย ช่วงเปิดช่วงโอกาส มันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีติดเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณแบบนั้นนะคะ ยกตัวอย่างบางท่าน อยากจะหาที่ทางทำเล เปิดธุรกิจค้าขาย บางท่านนะคะ อาจจะติดในเรื่องราวของการอยากจะปรับปรุงบ้าน เพื่อเปิดธุรกิจค้าขายได้นะคะ อีกหนึ่งช่องทางเลือกค่ะนะคะ หรืออาจจะถ้าจะไม่มีตรงนั้นก็ย่อมหมายถึงว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับทำบ้านก็ได้ ต่อเติมบ้านอยู่ ปรับปรุงบ้านอยู่นะคะ เหมือนกับว่าคุณจะต้องเหมือนกับต้องคอยดูอะนะคะ ต้องคอยดูต้องคอยรับผิดชอบนะคะ เรื่องของงบประมาณอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือถ้าปรับปรุงบ้านก็ย่อมหมายถึงว่าคุณต้องการบ้านที่ว่า คุณพออกพอใจ บางครั้งบางคราวอาจจะต้องพอทำละ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนิดหน่อยอะไรประมาณแบบนั้น มันก็ยังไม่ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็ยังไม่ สำเร็จสักทีอะไรประมาณแบบนั้นนะคะ พอทำออกมาแล้วเอ๊ะมันยังไม่พอใจนะ มันยังไม่ถูกใจเท่าที่ควรนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ มันก็อาจจะมีเรื่องของงบประมาณสักหน่อยหนึ่งนะคะ ของชาวพิจิกนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัว มีเรื่องราวของ ถ้าไม่ใช่ปรับปรุงบ้านก็บอกแล้วว่าคุณอาจจะมีความคิดตัดสินใจ อยากจะทำอะไรที่เป็นงานเสริมงานเพิ่ม ออนไลน์ ค้าขายออนไลน์อะไรประมาณแบบนั้นก็ได้ด้วย หรือคุณอาจจะรับรู้ว่าธุรกิจที่คุณทำอยู่ไม่ได้แล้ว ถึงเวลามันเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนมาแล้ว เราต้องเสริมประสบการณ์ของตัวเอง เราต้องต่อยอดธุรกิจของคุณนะคะ โลกออนไลน์อะไรประมาณแบบนั้นก็ได้นะคะ มาดูคนที่มีประเด็นค่ะ คนที่มีประเด็นของชาวพิจิกเขาบอกมาว่าระหว่างคุณกับเขานะคะมันเป็นปัญหา ความห่างเหินความไม่ค่อยเข้าใจกัน นะคะหรือคุณอาจจะระแคะระคายอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมเขาเปลี่ยนแปลงไปนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ โอเค แต่เรากลับมองว่า คุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะ เขาไปมีคนอื่นหรือเปล่า นะคะหรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไปเอื้อประโยชน์อะไรเขาหรือเปล่านะคะแต่เหมือนกับว่าอะ ทำไมคุณต้องเป็นฝ่ายเอื้อประโยชน์เขาทำไมคุณต้องเป็นฝ่ายดูแลเขานะคะแต่เราก็มองเห็นว่าคุณก็น่าจะระแคะระคายแหละว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เขาน่าจะมีคนอื่นนะคะ หรือคุณอาจจะรับรู้มาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ ว่าเอ๊ะใจที่เขามีมอบให้คุณน่ะมันไม่ได้ว่าได้รับความยุติธรรมจากเขาเลยนะคะเพราะเขาไปมีใจให้คนอื่นด้วยอันนั้นก็มีส่วนนะคะ แต่ในบางคนตอบมาแล้วค่ะไพ่ไม่ใช่แค่เว้นระยะห่างไม่ใช่แค่หันมากลับมาคิดทบทวนนะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น หนึ่ง ระหว่างคุณกับเขามันมีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวพันเรื่องของคนในครอบครัวเข้ามาเกี่ยวพันก็ได้ นะคะเรื่องของคำสั่งผู้ใหญ่ก็ได้นะคะหรือถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่คุณอาจจะไป เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะคิดว่า เขาหรือคุณรู้ว่าเขามีครอบครัวนะคะแต่ตอนนี้มันเป็นอะไรที่มันห่างแล้ว นะคะเรามองว่าเป็นการห่างแล้วนะคะมันไม่ใช่ว่าเป็นการแบบว่าเว้นระยะห่างนะมันเป็นการห่างเลยค่ะนะคะตรงนั้นน่ะ อาจจะมีหรือบางคนไม่เคยรู้มาก่อนตอนนี้อยู่ดีๆก็ได้รู้ก็ได้ค่ะว่าเขามีคนอื่นนะคะคุณก็สงสัยมาตั้งนานแล้วด้วยแหละว่าเอ๊ะทำไมความชัดเจนเขาให้กับคุณไม่ได้สักทีทำไมเขาเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวพูดเดี๋ยวโผล่นะคะเราก็มั่นใจว่าอ่ะตอนนี้ยังไงเสียคุณต้องได้รับรู้แล้วว่าเขาน่าจะมีคนอื่นนะคะมันเกิดอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแบบที่ว่า เหตุการณ์ทันด่วนสักหน่อยหนึ่งกระทันหันสักหน่อยหนึ่งยังไม่ทันเตรียมตั้งรับมือเลยนะคะเหตุที่คุณกับเขาต้องห่างกันหรืออีกในหนึ่งใครที่เคยเป็นครอบครัวเดียวกันก็ย่อมหมายถึงว่าความสัมพันธ์เหล่านี้นะคะเคยอยู่กินกันความสัมพันธ์เหล่านี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขายังไม่ยอมชัดเจนกับคุณไปไหนเลยและความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่มีการพัฒนาไปไหนเลยนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะชาวพิจิกทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นของคุณค่ะนะคะคนคนนี้ของคุณละค่ะนะคะว่าจะเป็นยังไง เห็นหลายๆท่านน่าจะมีเหตุการณ์จบชั่วข้ามคืนด้วยล่ะ นะคะอยู่ดีๆปัญหามันเกิดนะคะ เป็นเพราะคุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่หรือเป็นเพราะเขากับคุณมันมีคนอื่นเข้ามาแทรกหรือเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาแทรกหรือแม้แต่กระทั่งว่าปัญหาของ ฐานะทางครอบครัวนะคะตรงนั้นทีนี้ค่ะมาดูเขานะคะ คุณจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ เขามีอีกหนึ่งคนจริงๆนะคะ ที่เขาไปให้ความสำคัญที่ปกปิดปิดบังคุณนะคะที่ปกปิดปิดบังคุณแต่เรามองว่าคุณรับทราบแล้ว นะคะที่ปกปิดปิดบังคุณที่เขาหวังว่า คนอื่น จะมีความสุขร่วมกันได้นะคะหรือเขากำลังจะไปมีความสุขกับคนอื่นอยู่ก็ได้ นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า บอกแล้วว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีคนอื่นมาก่อนคุณเขาถึงไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณความรักระหว่างคุณมันเป็นความรักของ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ความรักแบบ ฉาบฉวยก็ได้นะคะที่เขามีให้คุณอ่ะอันนั้นได้หมดเลยค่ะแต่ถึงอย่างไรเอาเป็นว่าตอนนี้เขาไปมีคนอื่นนะคะ มันเป็นอะไรที่ลักษณะว่า เรามองว่าเขาเลือกที่จะตัดสินใจแล้วอะ ว่าเขากลับไปหาคนอื่นดีกว่านะคะกับคุณ เขาก็คงน่าจะรู้แหละว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่ง คุณก็คงอาจจะลืมได้คุณก็อาจจะคลายโศกได้คุณก็อาจจะเลิกเศร้าได้นะคะแต่เขาเอาความหวังของตัวเองมาก่อนเอาความตั้งใจของตัวเองมาก่อนนะคะ ความตั้งใจของเขาแน่นอนค่ะเราคิดว่าเรายังมั่นใจว่าเขาน่าจะมีคนที่เขาเคยรู้จักหรือครอบครัวของเขาอยู่แล้วนะคะเพื่ออนาคตค่ะนะคะยังไงก็ตามเพื่อความมั่นคงเพื่ออนาคตเขาเลยเลือกตัดคุณนะตัดอย่างง่ายดายด้วยล่ะ นะคะเรามองว่าตัดกันอย่างง่ายดายแต่ถ้าคุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะ ถ้าคุณกับเขาเคยอยู่กินกันแล้วเป็นครอบครัวกันก็ย่อมหมายถึงว่าการห่างกันตรงนี้ต่างคนอาจจะรู้สึกได้ว่า ต้องมีอะไรเพื่ออนาคตของตัวเองแล้วถ้าคุณและเขาเคยอยู่กินกันนะคะต่างคนต่างต้องมีอนาคตไม่ใช่ต่างคนต่างต้องมีอนาคตหรอกค่ะเขานี่แหละต้องมีอนาคตของเขาแล้ว นะคะตรงนั้นโอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความในใจของชาวพิจิกค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ฟังความรักแล้วไม่ตรงสามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ หรือใครไม่ต้องการฟังเรื่องราวของความรักนะคะมันจะเป็นคลิป ดวงทั่วไปนะคะตรงนั้นน่ะ มาดูความในใจของชาวพิจิกค่ะจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ในใจของคุณนะคะคุณมีความตั้งใจกับความรักครั้งนี้มากเราบอกได้เลยว่าคุณอาจจะมีความตั้งใจกับความรักครั้งนี้แต่ตอนนี้ความรักครั้งนี้มันทำให้มันเหมือนกับมาย้อนสอนตัวเองอะนะคะมันทำให้คุณอกหักทำให้คุณเสียใจนะคะการทำให้คุณเสียใจย่อมหมายถึงว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณเลยปกปิดสถานะคุณนะคะ ไม่เปิดเผยสถานะคุณอะไรประมาณแบบนั้นหรือคุณรู้ตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้คุณต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เขาไม่สามารถให้ความชัดเจนได้นะคะนี่คือความในใจของคุณที่คุณอยากจะสื่อแต่เนื่องด้วยว่าอ่ะคุณใจมีให้เขาอะใจคุณรักเขาอะนะคะคุณลองดูแล้วอะนะคะแต่ณปัจจุบัน เราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าชาวราศีพิจิก คุณพยายามลืมเรื่องราวความรักตรงนี้นะ ความรักที่มันไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณเลยความรักที่มีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาพัวพันความรักที่มีเรื่องราวของคนที่สามเข้ามาพัวพันนะคะตรงนั้น พยายามแบบว่า อยากจะตัดใจให้ได้อะกลับมารักตัวเองให้มากนะคะ นี่คือความในใจของชาวพิจิกค่ะนะคะแน่นอนความรักของคุณนะคะ เราบอกได้เลยหนึ่ง เกิดจากเขาจืดจางด้วยเกิดจากเขามีคนอื่นด้วยเกิดจากเขาเบื่อหน่ายด้วย เกิดจากเขาหมดใจด้วยหรือหมดความพยายามด้วยนะคะตัวเองต้องกลับมารักตัวเองนี่คือความในใจของคุณที่คุณรู้สึกว่าฉันต้องรักตัวเองก็ในเมื่อความรักตรงนี้ มันไม่สามารถไปต่อได้สู้กลับมารักตัวเองคือสิ่งที่ดีที่สุดเผลอๆคุณต้องรู้ว่าเขามีตัวจริงเสียงจริงนะคะชาวพิจิกโอเคทีนี้ค่ะ มาดูกันค่ะ ยอมรับอะเรามองว่าคุณยอมรับอะว่าความรักตรงนี้เขาคงไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้เพราะเขามีคนอื่นนะคะ ทีนี้มาดูเขาคนนั้นของชาวพิจิกจะเป็นยังไงบ้างโอ้ตัวเอง อุ้ย เราคิดว่าเขาน่าจะมีตัวจริงเสียงจริง ที่จ้องจับผิดเขาอยู่นะ ที่เขาต้องเลือกตัดคุณนะคะ เขาต้องเลือกตัดค่ะ นะคะเพราะเขามีคนอื่นจ้องจับผิดเขาอยู่เขามีคนอื่นที่คอยเฝ้าระวังเขาอยู่นะคะก็คือคนของเขานี่แหละแต่ไอความรักที่ใจที่เขามีให้คุณเราบอกได้เลยนะ มันเป็นเรื่องราวของหนึ่งคนผิดศีล มันมีเรื่องราวของคนที่แค่ว่า ให้ความ รักกันได้มีสัมพันธ์ลึกซึ้งได้แต่ถ้าจะให้ความชัดเจนได้ไหมเขาคงให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้เนี่ยค่ะเขาพยายามจะตอบมาว่ายังไงเขาก็ให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้เป็นความรักที่ให้ ที่เปิดเผยไม่ได้อะนะคะตรงนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขายังมีพันธะกับคนอื่นอยู่แล้วคนอื่นจ้องจับผิดเขาอยู่ด้วยมันก็เลยทำให้เขาเลือกที่จะตัดจบกับคุณเพื่อเอาตัวเองอะ ดีดออกจากปัญหาที่มันจะไม่ต้องมาถึงตัวเขาภัยที่จะไม่ต้องมาถึงตัวเขานะคะ โอเคชัดเจนค่ะตัดจบจริงๆค่ะเลือกตัดจบกับคุณแบบชั่วข้ามคืนเลยปุบปับเลยสมมติวันนี้คุยกันอยู่วันนี้จบเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีคนของเขานะคะเฝ้าระวังเขาอยู่ด้วย นะคะระแวงเขาอยู่ด้วยนะคะนี่คือประเด็นจริงๆนะคะโอเคทีนี้ค่ะ เลือกตัดจบคือทางที่ดีที่สุดเพราะตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีแล้วเขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณแล้วนะคะเขาให้ได้แค่หนึ่งความผูกพัน การมีใจการมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะนี่คือในใจของเขาทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า แนวโน้มนะคะของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ชาวพิจิกนะคะ โอกาสเดียวของคุณก็คือการเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ โอกาสเดียวของคุณนะคะ ที่คุณคิดนะคะแนวโน้มคุณจะตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเลือกเริ่มต้นใหม่แล้วใกล้ในเมื่อที่ผ่านมาคุณใช้ความพยายามของตัวเองพยายามทุกวิถีทางผูกมัดใจเขาเพื่อให้เขา สนอง ความต้องการของคุณเพื่อให้เขาเปิดเผยตัวตนของคุณเพื่อให้เขาชัดเจนกับคุณแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วคุณรู้ชะตาตัวเองแล้วคุณรับทราบด้วยตัวเองแล้วว่า เขาให้ได้แค่ความสัมพันธ์ลึกซึ้งเท่านั้นน่ะ ตอนนี้เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่คุณคิดอ่ะก็คือทำได้อย่างเดียวจริงๆค่ะคือ การที่จะบังคับใจตัวเอง ให้ลืมเขาให้ได้นะคะให้ตัวเองได้เลือกเริ่มต้นใหม่แล้วบังคับใจตัวเองในลักษณะที่ว่ายอมรับความจริงด้วยเหตุและผลต่างๆนานาเลยว่าความรักครั้งนี้มันเป็นแผลใจความรักครั้งนี้มันมีปัญหาความรักครั้งนี้ที่เข้ามานะคะมามีอะไรกับคุณเนี่ยมาคบกันหากับคุณเนี่ยมันเป็นความรักที่ เหมือนกับว่า คุณรับอะว่าโอเคถึงวันเวลา คุณต้องยอมนะคะถ้าเขาคิดจะไปนะคะนี่คือคุณตัดสินใจได้แล้วว่าวันข้างหน้าเขาคิดจะไปโอเคคุณยอมแล้วละวันนี้คุณก็ตัดสินใจยอมแล้วนะคะตัดสินใจได้ว่าอ่ะฉันต้องเลือกเริ่มต้นใหม่ฉันต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ฉันต้องเข้มแข็งให้ได้เผื่อสักวันหนึ่งฉันอาจจะมีความรักที่ดีงามกับเขาความรักที่เป็นจริงความรักที่เปิดเผยได้นะคะ มาดูค่ะเขาคนนั้นของคุณค่ะ ตัดสินใจเทคุณไปอ่ะ เพราะเขารู้ใจของเขาตั้งแต่แรกก็ได้ว่าใจของเขามันไม่ได้ว่ามีให้คุณแบบเต็มร้อยเต็มเหนียวเต็มเปอร์เซ็นต์นักหรอกนะคะตัดสินใจเทไปเพราะว่าเขาน่าจะมีอะไรที่ดีกว่า นะคะเขาน่าจะมีอะไรที่เอาอย่างน้อยๆการตัดสินใจเทก็คือการหนีปัญหาการตัดสินใจเทก็คือเอาตัวเองอยู่เหนือปัญหาความทุกข์อะไรต่างๆเขาจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นกับเขานะคะแล้วเราก็มองว่าตอนนี้ชีวิตของเขาเขาน่าจะมีอะไรที่ว่าชัดเจนกับตัวเองว่าหนึ่งคนเดิมของเขาเขาไม่เคยทิ้งไปไหนคนเก่าของเขาครอบครัวของเขาบางคู่เขามีลูกของเขาด้วยซ้ำที่เขาต้องให้ความสำคัญนะคะความรักที่มีให้กับคุณตั้งแต่แรกมันเป็นความรักที่แบบว่า เราบอกได้เลยอ่ะมันเป็นความรักที่มีใจมีความผูกพันน่ะแต่ถ้าจะบอกว่าเอาคุณเนี่ย มาเหนือระดับหรือมาทัดเทียมกับคนของเขามันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่นี่คือแนวโน้มของเขาที่เขาตัดสินใจเขาเลือกเส้นทางนี้ของเขาเพราะว่าเขาคิดว่าเขาคิดเสมอว่าที่เขายืนพื้นอยู่กับครอบครัวเขาหรือกับคนเดิมของเขา มันต้องมาก่อนมันต้องมั่นคงก่อนนะคะถ้าคุณกับเขามีปัญหาเพราะคนของเขาด้วยเขาไม่เอาตัวเองอยู่ในปัญหาหรอกค่ะเขาเอาตัวเองหนีปัญหาออกมาดีกว่านะคะนั่นคือหนทางที่เขาเลือก มาดูบทสรุปนะคะชาวพิจิก หรือแม้แต่กระทั่งว่าถ้าเขาไม่ได้มีคนของเขาเราก็บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเป็นเรื่องของฐานะครอบครัว นะคะเข้ามาเอี่ยว เรื่องของคนในครอบครัวเข้ามาเอี่ยวเรื่องของคนรอบข้างเขาเข้ามาเอี่ยวนะคะ ทีนี้ค่ะมาดูกันค่ะว่าบทสรุปของชาวพิจิกค่ะสรุปเลยที่คุณเลือกเริ่มต้นใหม่นั้นน่ะคือดีไหมคือดีที่สุดที่คุณจะเลือกตัดสินใจว่าโอเคนับจากนี้ไปเรื่องราวในอดีตที่เขาทำร้ายจิตใจคุณเรื่องราวในอดีตที่เขามีความไม่ซื่อสัตย์กับคุณนะคะคุณตัดสินใจแล้วอะว่าอะความรักตั้งนี้ต่อให้คุณเสียใจต่อให้คุณเจ็บแต่ต่อไปนี้คุณจะต้องมีโอกาสนะคะเรามองว่าต่อไปนี้คุณจะต้องมีโอกาสโอกาสอะไรโอกาสที่จะเริ่มมีความสุขกับคนอื่นได้ โดยเฉพาะว่าอย่างน้อยๆนะคะ ต้องลืมเรื่องราวในอดีตได้ด้วยแต่เราก็เชื่อว่าคุณก็พยายามลืมแต่บางคนลืมมาแล้วใครที่ลืมมาแล้วการเริ่มต้นชีวิตใหม่มันก็อาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดนะคะแต่เพียงแต่ว่าคุณสามารถทำได้นะคะต้องบอกก่อนว่าสามารถทำได้ด้วยในบทสรุปตรงนี้นะคะใครที่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตอะโอกาสคุณได้ทำโอกาสคุณทำได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องฝืนอารมณ์ของตัวเองสักนิดนึงมันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะแต่ไม่ว่าอะไรก็ตามทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมาอย่างน้อยๆสักวันหนึ่งมันก็น่าจะ หมดทุกข์ได้นะคะต้องใช้คำนี้ว่าหมดทุกข์ได้กลับมารักตัวเองคือดีที่สุดกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองคือดีที่สุดกลับมามีเป้าหมายกับตัวเองมีความสุขกับคนในครอบครัวนะคะมีวงศาคณาญาติคอยให้กำลังใจความสุขสามารถสร้างได้ความสำเร็จก็สามารถสร้างได้นะคะตรงนั้นโดยที่ระหว่างเขา เชื่อว่า เชื่อว่าในหลายคนใช้ความพยายามอยู่ณปัจจุบันแต่ถ้าใคร ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วลืมได้แล้วชีวิตของคุณมันกำลังจะพบความสุขความสุขที่ตัวเองสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองนะคะ มาดูคนโสดค่ะชาวพิจิก โอ้ โลกส่วนตัวสูง ชีวิตนี้ฉันเลือกได้ ฉันสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้แล้ว เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องมีสิทธิ์เลือกสเปคของฉัน นะคะ แล้วเราก็มองว่าชาวพิจิกคะ เร็ววันนี้นะคะขอให้เปิดให้หมดก่อนน่าจะใช่ไหมการที่คุณโสดมาตอนต่อไปนี้ชีวิตของคุณจะไม่โสดแล้วนะคะ คุณจะมีรักครั้งใหม่แล้วค่ะ นะคะ คนไกลได้ คนไกลได้ นะคะ การเลือกรักครั้งใหม่คือการเริ่มต้นที่ดีที่สุดสำหรับคุณบางท่านกลับมารักตัวเองบางท่านปิดกั้นอารมณ์ตัวเองบางท่านให้ความสนใจในเรื่องของการเงินการทองตัวเองชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองนะคะตรงนั้นแต่เอาเป็นว่าต่อให้คุณคิดยังไงก็แล้วแต่ถึงเวลาแล้วค่ะ การเปลี่ยนแปลงจากโสดนะคะย่อมหมายถึงว่าจะไม่โสดอีกต่อไป บางคนกำลังมีค่ะกำลังเกิดขึ้นละ แต่บางคนถ้ายังไม่เกิดเดี๋ยวคุณจะได้คนเข้ามานะคะ เป็นคนจิตใจอบอ้อมอารีพอสมควรนะเป็นคนจิตใจดีนะคะ ใครที่พยายามลืมเรื่องราวในอดีตอะนะคะอยากจะบอกไว้นิดนึงนะคะบางครั้งบางคราวถ้าเรื่องราวในอดีตถ้าคุณยังไม่สามารถลืมได้สนิทอย่างสนิทใจพลังงานของคนใหม่ๆพลังงานของการเริ่มต้นชีวิตใหม่มันก็ยังเกิดขึ้นกับคุณไม่ได้ในเรื่องของความรักนะคะอันนี้อยากจะบอกนิดนึงนะคะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้คุณกำลังได้พบแล้วอะ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ อาจจะเป็นคนมีตำหนิก็ได้นะ ส่วนหนึ่งชาวพิจิกบางคนพยายามลืมเรื่องราวในอดีตให้ได้ พยายามจะเอาตัวเองก้าวข้ามผ่านจากความคิดต่างๆนานากับเหตุการณ์ในอดีตนะคะส่วนหนึ่งนะคะความพยายามของคุณมันสามารถเป็นจริงได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราอย่าเอาตัวเองไปยึดติดกับเรื่องราวในอดีตค่ะเพราะเขาฟ้องมาว่าคุณเอาตัวเองไปยึดติดกับเรื่องราวในอดีตทั้งที่ว่ามีรักใหม่เข้ามาอยู่แล้วมีคนใหม่เข้ามาอยู่แล้วแต่คุณรู้สึกว่าสเปคคุณสูงด้วย ไม่ค่อยจะเปิดใจให้ใครง่ายๆด้วยใครที่เข้ามาเนี่ยคือต้องถูกต้องตามสเปคคุณอะนะคะคุณยังไม่ได้เปิดโอกาสศึกษาดูใจเลยแต่คุณแบบว่าตัดสินเขาไปแล้วว่าไม่เอาคนนี้ไม่เอาไม่ใช่สเปคอะไรประมาณแบบนั้นนะคะ ที่สำคัญชาวพิจิกช่วงนี้ เรื่องราวดีๆกับชีวิตของคุณหมายถึงงาน หมายถึงการเงินมันกำลังจะก้าวหน้านะคะคุณอาจจะให้ความสนใจในเรื่องของงานเงินก็ได้นะคะชาวโสด งานเงินค่ะกำลังเข้าค่ะนะคะกำลังมีความสำเร็จนะคะคุณก็เลยไปโฟกัสเรื่องตรงนั้นเรื่องเดียวก็ได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ลืมเรื่องราวในอดีตส่วนคนที่ลืมมาสนิทใจแล้ว ยังไงก็น่าจะมีใครเข้ามาสักคนหนึ่ง ผ่านแพลตฟอร์มผ่านโลกออนไลน์นะคะหรือคุณอาจจะไปแชทคุยกับใครก็ได้บนโลกออนไลน์คุณจะได้พบไหมความ การเริ่มต้นสัมพันธ์ครั้งใหม่คุณก็จะต้องได้พบเช่นกันนะคะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวขอดูบทสรุปค่ะ เพราะว่าคุณมีคุยอยู่แล้วล่ะ แต่จะดูว่าใช่คู่ของคุณไหม ชาวพิจิก คนโสดนะคะ เป็นการเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆค่ะเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะคะจุดเริ่มต้นของการคุยนะคะ แต่ถ้าการคุยตรงนี้ เรามองว่าบางคนอ่ะคุยแป๊บเดียวก็ไม่เอาละไม่คุยละ ไม่ถูกสเปคละซะมากกว่าแต่ถ้าใครคุยยาวๆลองดูกันยาวๆดูกันระยะยาวดูกันนานๆคุยกันนานๆเป็นมิตรภาพไปก่อนก็ไม่แน่ค่ะนะคะก็ไม่แน่นะคะคุณอาจจะได้ เรียกว่าไงดีอ่ะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อยๆมองเห็นคุณงามความดีค่อยๆมองเห็นความตั้งใจค่อยๆมองเห็นความซื่อสัตย์และก็ซื่อตรงต่อกันนะคะถ้าใครคุยกันยาวๆแน่นอนคุณได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคนคนนี้แน่นะคะตรงนี้นะ แต่ถ้าบางคนเท่านั้นเองอ่ะคุยแป๊บเดียวก็ไม่เอาละเพราะไม่ใช่สเปค นะคะ มันฟ้องขึ้นมาให้ว่ามันเป็นการเริ่มต้นสานสัมพันธ์ นะคะเป็นการเริ่มต้นสานสัมพันธ์แต่ถ้าอย่างที่บอกชาวพิจิกคุณมีโอกาสได้แฟนไหมยังมีโอกาสได้แฟนค่ะนะคะอยู่ที่ว่าคุณต้องยอมรับด้วยว่าอ่ะเราลองเปลี่ยนตัวเองเราลองเปิดใจให้กับตัวเองดูนะคะอะไรประมาณแบบนั้น เพราะบางคนไม่ค่อยอยากจะเปิดใจไง โอเคค่ะรักใหม่มีไหมคู่มีไหม มีค่ะเขาตอบมาให้เลยว่าคุณต้องมีคู่ นะคะมันไม่ได้ยากเกินไปถ้าคุณต้องลืมเรื่องราวที่ผ่านมามันไม่ได้ยากเกินไปที่คุณจะต้องลุกขึ้นสู้เพื่อโอกาสเพื่อวันข้างหน้าของตัวเองเพื่ออนาคตของตัวเองเพื่อคนใหม่ของตัวเองนะคะเพื่อรักใหม่ของหัวใจของคุณนั่นแหละนะคะ โอเคนะชาวพิจิก สรุปแล้วคุณได้รักใหม่นะคะมีคนใหม่เข้ามาทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ตัวตนของคุณคนเดียวค่ะเพราะรู้สึกว่าคุณอะ รักตัวเอง นะคะคุณอาจจะเคยมีบาดแผลลึกๆในใจนะคะคุณอาจจะต้องบอกว่ากลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะใครไม่ถูกสเปคก็ไม่เปิดใจเลยนะคะแต่บางคนก็ลองเปิดใจดูการเปิดใจเริ่มต้นจากมิตรภาพไปก่อนค่อยๆไปก่อน นะคะถ้ามองเห็นความดีงามของกันและกันแล้วเดี๋ยวความรักครั้งนี้เดี๋ยวคนใหม่คนนี้ ก็น่าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งส่งผลกับคุณในอนาคตอยู่แล้วการพัฒนาในความรักนะคะนี่คือเขาสรุปมาให้ชาวพิจิกช่วงนี้นะคะโอเคค่ะนะคะก็ขออวยพรชาวพิจิกคนโสดค่ะคนโสดเลยนะคะรู้แหละว่าสเปคสูงอยู่แล้วพิจิกอะนะคะ บางคนคิดว่าตัวเองอะเป็นคนที่ทำไมมีความรักแล้วจะต้องมีเรื่องราวของ การนอกใจการไม่ซื่อสัตย์นะคะแต่เราลองให้โอกาสกับตัวเองดูเริ่มต้นใหม่นะคะคุณมีคนเข้ามาคุณก็เริ่มเปิดใจได้ไม่เสียหายไม่มีใครเข้ามาทำร้ายจิตใจคุณได้นะคะตรงนั้นนะคะคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ค่ะมีคุยกัน ผ่านโลกออนไลน์นะคะลองคุยดูนะคะใครที่อยากจะได้รักใหม่ก็ลองเปิดใจนะคะอย่า เอาอดีตมาเป็นที่ตั้ง นะคะชีวิตของเรามันอยู่ปัจจุบันและก็อนาคตชีวิตของเราไม่ได้อยู่กับอดีตนะคะคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ